สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกวันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกัน แล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่ให้รอดทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเรียกเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มมันที่ฟุตบอลลีกเอิงของประเทศที่สายเปย์นะ เงินเต็มกระเป๋าเลยไปที่ไหนนี่เหน็บแล้วเหน็บอีกขอบกางเกงในบ้างขอบบราบ้างตูนิเซีย <laughs> ตูนิเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้เอสปรันเช่นะเปิดบ้านชนะไคดูเนเซ่ไป หนึ่งศูนย์ ต่อกันที่ดิวิชั่นหนึ่งของแอฟริกาใต้นี่พี่หลวงเมื่อคืนนี้เคปทาวน์ซิตี้นี่ก็ชนะ University of Pretoria ไปขาดลอยเลยสี่ประตูต่อศูนย์นี่ร้อยจังหู พรีเมียร์ลีกของลิช้างฮะลิเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้เอาซูคูนะแพ้คาบ้าเนี่ยเอาซาดาก้าไป ศูนย์สี่ อินนี่ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลซานโตรสโทฟี่ของอินเดียนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนี้นะทางฝั่งของเคราลาบลัสเตอร์นะจ๊ะเปิดบ้านเฉือนชนะโอดิชาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไม่น่าเชื่อว่ามันมาถึงวันนี้แล้วเจ๊ดำก็ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองไอ้บอยากเชื่อสายตาเออว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นแล้วรู้สึกตกกระจายที่ได้อ่านข่าวนี้นั่นคือ The Athletic รายงานว่าแพทริก เลียวเนล คริสเตโน ลามีน ดินโย ริคาโด อาเยน เอแดน แกเรต ดอกูมีอาการบาดเจ็บพวกแกโอ้ยอกอีแป้นและลึกเข้าตึกแขกใจหายแวบเลยนะไอ้หำทมินของพี่จอมหรือว่าเดอะหำฉันของเจ๊ดำนะจ๊ะแพทริกดอกูเนี่ยนะปีกทีมชาติที่เห็นมาแต่ไกลอย่างเดนมาร์กเดนมาร์กเนี่ยนะมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเบคอนลูกทุ่งฮ่าแฮมสตริงนะจ๊ะและเดี๋ยวได้ตึกรายงานว่าต้องพัก สิบ สัปดาห์ สอง เดือนครึ่งชิปหายกันแล้วทีนี้ แล้วฟอร์มมันกำลังดีด้วยตอนนี้นะ ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะ เกมกับไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลยิงประตูได้ แต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะ เพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวนนะจ๊ะ ตอนแรกเนี่ยนะ ทีมแพทย์หรือไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวยูไนเต็ดก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าอาจจะเป็นอาการตะคริว หรือว่ามีอาการตึงที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยเพราะมันวิ่งเยอะมากเนี่ยนะ เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าเจ็บแฮมสตริงแม่งซะอย่างนั้นแหละต้องพลาดการลงสนาม แปด นัดพวกแกโอ้โหสามนัดหลังสุดเนี่ยนะลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยิงไปสองจ่ายไปหนึ่งประตูแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เราจะไม่มีไอ้หำทมินหรือว่าเดอะหำฉันแพทริกเลโอเนลคริสเตโนโอ้ยเดี๋ยวไม่เหมือนเดิมเว้ยนั่นแหละนะเอาหายไวแล้วกันนะไอ้หำฉันนะเพราะว่าช่วงหลังนี่เจอตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมดีแล้วก็ชมแย่แล้วก็ติติงเป็นเรื่องปกติของแฟนบอลอย่างเรานะจ๊ะแต่อะไรก็แล้วแต่โอ้ยไม่น่าเชื่อ ว่าเราจะใจหายกับอาการบาดเจ็บของแพทริกดอร์กูจะเป็นยุคก่อนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอืมก็ไม่เป็นไรหายไวแล้วกันเพื่อนนะแต่ยุคนี้คือแบบเฮ้ยมึงกลับมาเร็วๆนะหายไวๆนะน้องนะอ่ะไปดูกันที่อีกหนึ่งตำนานแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะที่มักจะออกมาปกป้องเพื่อนๆตำนานด้วยกันเองแล้วก็ออกมาปกป้องไมเคิลคาร์ริกกุนซือชั่วคราวแมนยูไนเต็ดในตอนนี้นั่นคือริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปากเป็ดของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะก็ออกมาฟาดใส่ลูกพี่อย่างรอยคีนอดีตกัปตันพันฮาร์ดแมนของยูไนเต็ดที่บอกว่าคาร์ริกไม่ควรได้คุมแมนยูไนเต็ดถาวรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต้องไปหาโค้ชคนใหม่มาที่มันมีโปรไฟล์ดีๆแล้วก็มีความ specialist หรือว่ามีความพิเศษในการพาทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในอนาคตนั่นเองนะจ๊ะโดยริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะบอกเลยว่ามันขาดความเคารพซึ่งกันและกันและไม่ให้เกียรติอดีตเพื่อนรักของเขาอย่างไมเคิลคาร์ริกสักนิดเลยนะจ๊ะริโอบอกแบบนี้ในรายการของตัวเองนะเขาบอกว่าเออรีบบอกเลยนะว่าจริงๆเนี่ยนะมีคนพูดว่าเพื่อนลิกเนี่ยไม่ควรได้รับโอกาสในการคุมแมนยูไนเต็ดไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะโอเครู้แหละว่า สองสาม สัปดาห์ก่อนสถานการณ์มันแย่มากเราเป็นตัวตลกในทุกๆเรื่องราวเลยแล้วมันเป็นหายนะด้วยแต่อย่าลืมไมเคิลคาร์ริกเนี่ยนะเพื่อนของริเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะแล้วก็แสดงให้ทุกคนเห็นเลยว่าเฮ้ยฟังนะน้องๆเชื่อพี่นะพี่จะจัดการทุกอย่างให้เหมาะสมกับนักเตะที่เรามีอยู่นะเราจะกลายเป็นทีมที่รับมือได้ยากดวลด้วยยากมากเพราะอะไรเราต้องทำงานให้มันหนักแล้วเราจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเล่นกับเราไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะที่สำคัญคือเจอกับซิตี้และอาร์เซนอลเนี่ยเราจะทำได้และเขาก็ทำได้จริงๆหกคะแนนคิดดูดิและสุดท้ายก็มีคนมาบอกว่าไมเคิลคาร์ริกจะทำดีจะทำแย่แค่ไหนก็ไม่ควรได้คุมแมนยูไนเต็ดถาวรบ้าเปล่าบ้าแล้วนะไอ้คนพวกนี้เอาความคิดมาจากไหนกันวะความไม่เคารพกันเนี่ยมันโคตรจะเหลือเชื่อเลยนะมันจะมีใครสักคนเหรอที่กล้าพูดต่อหน้าคนอื่นว่าคุณไม่ควรจะได้ทำอะไรและคุณจะไม่ควรได้โอกาสแบบนั้นคุณไม่สมควรได้คุมแมนยูไนเต็ดเฮ้ยคุณเอาอะไรมาพูดคุณเอาพื้นฐานอะไรมาพูดเอาหลักฐานอะไรมาพูดแล้วคุณพูดด้วยเหตุผลอะไรนี่โคตรบ้าเลยนะโอ้โหริโอเฟอร์ดินานด์ ขึ้นขึ้นอารมณ์ขึ้นแล้วก็ฟาดกลับไปที่รอยคีนอดีตลูกพี่ใหญ่นะจ๊ะแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นไงต่อนะอย่างที่บอกแหละแม่ทีมนี้มีแต่คอนเทนต์ไม่คอนเทนต์ในสนามก็นอกสนามไม่คอนเทนต์ทีมชุดปัจจุบันก็คอนเทนต์ตำนานเอออะว่ากันไปนะมันขายได้นะข่าวเหล่านี้แล้วก็ได้ engagement อยู่เสมอเลยนะจ๊ะสำหรับทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันจะเป็นตำนานนักเตะหรือชุดปัจจุบันนะอ่ะมาตอนที่คนทำประตูชัย สามสอง ใส่อาร์เซนอลนะจ๊ะอย่างมาตุสคุนปู <laughs> คุนญ่านะจ๊ะตัวรุกทีมชาติบราซิลเนี่ยนะก็บอกเลยว่าจังหวะที่ยิงเนี่ยเป็นเพราะเขารู้ดีเลยว่าคนที่จะเข้ามาบล็อกเขาเนี่ยคือกาเบรียลเดอะรัศมีแขกับมาร์กเยสนั่นคือเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลเขาเลยตัดใจทำประตูที่สุดสวยนั้นเกิดขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะโดยคุนญ่าในสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ตอนที่ย่าได้บอลเนี่ยย่าเห็นแล้วกองหลังเนี่ยถอยหลังลงไปนิดนึงก็เลยทำให้ย่ามีพื้นที่ในการครองบอลนานมากขึ้นย่าก็เห็นแล้วว่าเพื่อนเยสเนี่ยนะขยับเข้ามาจะบัมบล็อกบอลใช่ไหมย่ารู้ดีว่าหมอเนี่ยมันเก่งขนาดไหนเราเล่นทีมชาติเดียวกันนะนะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องมาบล็อกลูกยิงของย่าย่าต้องยิงให้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยล่ะทีนี้เนี่ยนะลูกยิงลูกเนี่ยมันกลายเป็นลูกยิงที่ย่าชอบที่สุดลูกหนึ่งเลยเพราะว่าย่ายิงได้หลายครั้งแล้วแบบเนี้ยแล้วมันมีความมั่นใจ ว่าอยากจะทำได้เพราะว่าการยิงใส่ดาบิดรายาย่าเหมือนย่าเนี่ยโอ้ยใครเป็นย่าใครว่านั่นแหละมันยากมากเลยเขาปิดมุมได้ดีมากแต่แค่เสี้ยววินาทีที่มันผ่านเข้ามาในหัวย่าแวบเนี่ยนะย่าก็เลยยิงลูกเนี่ยแล้วมันเป็นประตูได้เนี่ยมันก็เลยสังคังมากๆเลยลูกเอ้ยอ่านั่นคือมารุสคุนญ่าเขาก็บอกแบบนี้เพราะว่าเขารู้ดีเลยว่าถ้าช้ากว่านั้นแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยกาเบรียลมาเกเยสถึงตัวเขาแน่นอนเพราะนั้นเลยตัดบอลได้ปุ๊บปุ๊บแล้วปั่นโค้งใช้เดอะรัศมีแขเนี่ยเป็นกำแพงแล้วก็บังไว้ที่ดาวิดรายาโดยตรงนะจ๊ะถือว่ายอดเยี่ยมนะกับประตูนี้ของมาตุสคุนญ่า อ่ะไปดูกันที่ความสัมพันธ์ของตำนานผีนะแต่อันนี้น่ารักคู่นี้เขาซีกันอยู่แล้วนั่นคือเวนวัสซ่าสุกรโลกันรูนี่ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวยูไนเต็ดตอนนี้นะจ๊ะโดยรูนี่บอกว่าเขาเนี่ยคุยกับไมเคิลคาริกอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งก่อนเกมกับไอ้เป็นใหญ่แฟมิเนียงอาร์เซนอลก็คุยกันคาริกก็บอกว่าโอ้โหลูกทีมตอนนี้ซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะแล้วก็ทำได้อย่างตามแท็กติกตามแผนตามเป้าหมายที่วางเอาไว้จนถึงขั้นต้องเลิกซ้อมก่อนเวลาเพราะมึงซ้อมเนี้ยบมากซ้อมดีมากๆไม่รู้จะให้ซ้อมอะไรเพิ่มแล้วพักดีกว่าเห็นไหมความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในสนามซ้อมมึงซ้อมดีลงไปเล่นมึงก็ดีมึงซ้อมได้เข้มข้นลงไปเล่นมึงก็เข้มข้นเพราะนั้นเวนรูนี่เขาบอกแบบนี้นะอ๋อจริงๆอะนะเวนเนี่ยนะคุยกับเพื่อนลีกแล้วล่ะเขาก็บอกว่าว่าโอ้นักเตะซ้อมได้ดีมากๆเลยก็เลยตัดสินใจสั่งให้หยุดซ้อมนะแล้วเก็บช่วงเวลาที่ดีที่เข้มข้นเอาไว้แบบเนี้ยทีนี้มันก็เลยพิสูจน์ได้เห็นแล้วล่ะว่าการลงสนามของผู้เล่นยูไนเต็ดในเกมอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเพราะการฝึกซ้อมนั่นเองอะนะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยทีมงานของคาริกเองรวมไปถึงนักเตะก็ดูมีความสงบแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันด้วยนะเอาเป็นว่าไม่ใช่แค่ตัวไมเคิลคาริกหรอกสตาฟโค้ชของเขาก็มีความเชื่อมั่นในการฝึกซ้อมเหมือนกันอ่ะนั่นคือบทสัมภาษณ์ที่ฟังแล้วใจชื้นไหมชื่นใจนะถ้าคุณซ้อมดีมากพอเนี่ยคุณไม่ต้องซ้อมเยอะแต่มันต้องเป๊ะนึกออกใช่ไหมซ้อมสองชั่วโมงสเปซสปะตุปะตูเป๋กับซ้อมหนึ่งชั่วโมงแล้วมันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมันย่อมได้ผลในสนามการแข่งขันจริงนะวันเรื่องนี้มันพิสูจน์แล้วจะดำย้ำตลอดว่าถ้าคุณซ้อมมาแบบเป็นอย่างดีนะซับซ้อนให้จบในสนามซ้อมเนี่ยพอมาลงสนามจริงเวลาแข่งจริงเนี่ยมันจะเป็นตามที่เราเห็นสองเกมกับซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนี่แหละแต่หลังจากนี้เป็นไงอีกเรื่องนึงนะตรงเนี้ยมันดีเราต้องชื่นชมเขานะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่อลันเชียร์แขกแฮ่เชียร์เรอร์นะจ๊ะอดีตศูนย์หน้าตำนานทีมชาติอังกฤษของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ออกมาจวกใส่รูเบนอาโมริมนะจ๊ะอดีตเทรนเนอร์หน้าหนวดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะว่ามีแต่ความหยิ่งผยองเป็นคนโปรตุเกสหรือเป็นคนยโสกันแน่วะไอ้น้องเออเขาถามเลยว่าเนี่ยมึงออกจากทีมไปแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมที่ไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวคนปัจจุบันก็ทำกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นเป็นยังไงเพราะความหยิ่งผยองจองหองของมึงนั่นแหละทำให้ยูไนเต็ดตกต่ำและตัวเขาเองก็ต้องแยกย้ายกับทีมไปนั่นเองนะจ๊ะโดยเชียร์เรอร์บอกแบบนี้เขาบอกว่าอ่าเชียร์ถามตรงนะน้องริมน้องรูริมของไอ้เจ๊ดำเนี่ยนะมึงคิดอะไรอยู่วะถ้ามึงได้ดูสองเกมนี้นะกูถามจริงมึงจะคิดอะไรได้ มึงบ้าหรือเปล่าก่อนหน้านี้มึงไม่เคยเปลี่ยนระบบหาเหวอะไรแล้วมึงก็ยิงจองหองด้วยไม่อะฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงฉันจะไม่ทำอย่างอื่นวิธีของฉันมันมีแบบนี้มึงไม่แม้แต่จะขยับเลยสักนิดเลยอะและมึงไม่แม้แต่จะยอมรับด้วยซ้ำว่ามันไม่ได้ผลมึงควรลองอย่างอื่นบ้างมึงยืดหยุ่นสิมึงเกมหมดหน้าตักไปกับไอ้ระบบสาม สี่ สอง หนึ่งของมึงเนี่ยพอมันไม่ work มันก็จบเฮสิวะสุดท้ายมันก็ไม่ work เห็นไหมพอมันไม่ work แบบนี้เนี่ยนะโอเคละมึงก็ต้องแยกย้ายกับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดใช่คาริกคุมแค่สองนัดมันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเขาดีหรือไม่ดีแต่การเริ่มต้นแบบนี้มันยอดเยี่ยมเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนเรามาคุยเรื่องนี้กันใหม่แล้วกันแต่มึงเห็นไหมลูลิมเพราะความหยิ่งของมึงแหละมึงถึงได้เด้งออกไปอ่านั่นคืออลันเชียร์แขก <laughs> เชียร์เรอร์เขาบอกแบบนี้นะจ๊ะไปดูที่ราวของฮาร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังนะอดีตกัปตันหัวแตงโมของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะก็ได้รับการยกย่องจากอดีตตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่าง Mister Nice Guy แกรี่ลินิเกอร์นะจ๊ะบอกว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่โดน underrate หรือว่าประเมินคุณค่าไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงมากที่สุดในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าแม็กไกวร์เองเนี่ยมีปัญหามาตลอดเนาะช่วงที่เขาเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็มีคดีความที่กรีซนะฟอร์มหลุดฟอร์มลุ่ยเจอแฟนๆเนี่ยนะทั้งด่าทั้งทอทั้งแบบไล่ออกจากทีมอยากให้ขายออกไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่เขาก็ไม่เคยตอบโต้ก็พิสูจน์ตัวเองจนกลับมาเป็นตัวหลักให้กับแมนยูไนเต็ดได้ในยุคปีสองปีหลังนี้นะจ๊ะโดยลินิเกอร์บอกแบบนี้เขาบอกว่าเกอร์ว่านะน้องแม็กเนี่ยนะการเล่นเกมรับในแนวลึกเนี่ยนะเขายอดเยี่ยมมากนะเขายืนรับลึกแล้วก็ทำได้ดีรู้แหละว่าหลายคนหัวเราะเยาะน้องแม็กมันมาโดยตลอดนะเอาเป็นว่าถ้าให้เกอร์พูดตรงๆเนี่ยนะแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะขออนุญาตนะเอาตามเจ๊ดำแล้วกันแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะเป็นคนที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปในฐานะนักฟุตบอลโอเคละมันวิจารณ์กันได้นะแต่ไอการวิจารณ์แบบนี้เนี่ยนะมันต้องให้เครดิตเขาด้วยเวลาเขาทำได้ดีเขาอาจจะไม่ใช่กองหลังที่รวดเร็วแต่เขามีความฉลาดในการดักทางบอลคุมบอลได้ดีและเขาลงเล่นในทีมชาติอังกฤษเขาไม่เคยทำให้ชาติผิดหวังเลยเขาเก่งมากนะทั้งการเล่นลูกตั้งเตะไม่ว่าจะเป็นในเกมรับหรือเกมรุกก็ตามเนี่ยนะโอเคละเขาอาจจะไม่ได้รัดกุมอาจจะเม่อไปบ้างโฟกัสไม่ดีบ้างอะไรบ้างแต่ประสบการณ์ของเขาตอนนี้มันทำให้เขารับมือกับเรื่องพวกนั้นได้ดีแล้วโอ้โหก็เลยออกมาอวยกันแบบคมๆเลยสำหรับแกรี่ลินิเกอร์อวยคมฮาร์รี่แม็กไกวร์ อ่ะไปดูที่จอมครกนะจ๊ะตำนานกองหลังระดับโลกของบ๊อบบี้เพรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใส่ไอ้ปืนใหญ่ไฟเป็นอย่างอาร์เซนอลนะจ๊ะเขาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องของจิตใจใดๆทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของคุณภาพในเกมรุกที่มันไม่มีมากพอก็เลยทำให้แพ้แมนยูไนเต็ดไป สองสาม เนี่ยจ๊ะจอมครกบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเออเก้อว่าเก้อไม่มองนะเรื่องของอาร์เซนอลเนี่ยนะว่ามันจะความแข็งแกร่งความลนลานหรือใจสั่นใจแกว่งไม่มีหรอกแต่พวกเขาเนี่ยขาดคุณภาพในพื้นที่สุดท้ายในแนวรุกก็ไปดูสิเขามีซุปตาตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยก็รู้สึกแบบนี้มาหลายปีแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาไม่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะในช่วงหลังนะลองดูโมซาลาห์ที่ช่วยลิเวอร์พูลไว้สิหรือดูเออร์ลิงบราวน์ฮาลานเควินเดบรายน์เด็กกระเทยของแมนซิตี้เห็นไหมล่ะอาร์เซนอลไม่มีนักเตะแบบนี้นะมันโอเคละอาจจะเก่งขึ้นนะแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นในช่วง สองสาม ปีหลังนะโดยเฉพาะปีนี้เป็นเพราะซิตี้กับลิเวอร์พูล drop ลงไปมากกว่าทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ลีกและเป็นทีมที่ดีที่สุดตอนนี้ก็จริงแต่เขาไม่มีผู้เล่น world class ในแนวรุกโอ้โหฟาดแบบนี้ไปรถทัวร์เชิญเชิญเลยที่จมครกเชิญจ้ารถทัวร์แฟนปืนจ้า อ่ะไปดูกันที่หนึ่งคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะคือมาร์ตินเดอะกัปตันโอเดอร์การ์ดนะจ๊ะกองกลางทีมชาตินอร์เวย์แล้วก็หัวหน้าทีมของไอพีเจแฟนเพียงอาร์เซนอลเนี่ยนะก็ออกมาเรียกร้องเพื่อนร่วมทีมของเขาว่าเฮ้ยลุยไปด้วยกันลุกขึ้นมาสู้ต่อไปแม้ว่าจะแพ้ยูไนเต็ดอย่างน่าผิดหวังสองต่อสามนะจ๊ะโดยโอเดอร์การ์ดบอกแบบนี้เขาบอกว่าเออโอว่ามันมีหลายเรื่องนะในสนามที่เราควรจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ตอนเนี้ยมันก็แค่ว่าเราต้องคุยกันนะนะมันไม่ง่ายหรอกพรีเมียร์ลีกอะเราก็รู้กันอยู่ต้องทำงานหนักเดินหน้า move on เรายังเป็นจ่าฝูงอยู่นะอย่าลืมนะเราทุกคนในทีมชุดนี้ต้องผลักดันซึ่งกันและกันและต้องสามัคคีกันด้วยสิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่กับปัจจุบันและอย่าไปสนใจเสียงรอบข้างมากนักนะต้องร่วมมือกันทำงานหนักและโฟกัสไปในแต่ละเกมนะตอนนี้เนี่ยนะเราผ่านการไปรองแชมป์มาสามปีแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีความกระหายมากขึ้นคือเราอย่าไปกินน้ำคนละกระหายแล้วเราต้องมีเชื้อเพลิงมากขึ้นในตัวเองผลักดันตัวเองผลักดันซึ่งกันและกันและมุ่งมั่นทำให้มันสำเร็จเส้นทางอีกยาวไกลก็จริงนะโอบอกเลยเรายังเป็นจ่าฝูงอยู่และเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอ่าสำหรับเดอะกัปตันมาร์ตินโอเดอร์การ์ดนะจ๊ะก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะซึ่งแฟนอาร์เซนอลหลายคนบอกเฮ้ยกัปตันมึงกระตุ้นตัวเองบ้างเออพักหลังเงียบไปเลยนะฟอร์มเฟอร์มาไปดูเรื่องของการตัดสินบ้างนะพวกแกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยุคหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้เล่นเข้าไปรบกวนผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะบ่อยมากในกรอบหกหลาชนกระแทกกอดกันและทำให้เป็นที่มาของการเสียประตูของทีมนั้นๆมาหลายต่อหลายลูกเช่นเดียวกันกับเซเนอร์ลัมเมนส์นายด่านของแมนยูไนเต็ดเกมล่าสุดที่เจออาร์เซนอลที่ชนะได้ สามสอง ก็มีประตูหนึ่งที่เสียจากจังหวะที่เหนียวกันไปล้างกันมาในกรอบเขตโทษกรอบหกหลาอะไรเงี้ยนะเล่นเอามาร์คแคลเทนเบิร์กอดีตผู้ตัดสินชื่อดังของพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกมาเรียกร้องให้พีกมลนะจ๊ะหรือว่าไอ้โปเกมอนเนี่ยนะคณะกรรมการการตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษว่าองค์กรผู้ตัดสินเนี่ยนะออกมาปกป้องโกหน่อยสิวะเออเป่าฟาวไปเลยเพราะในแชมเปี้ยนส์ลีกในฟุตบอลยุโรปเนี่ยพอมีจังหวะแบบนี้เกิดขึ้นปั๊บผู้ตัดสินยุโรปเป่าทันทีให้เป็นฟรีคิกของทีมรับเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยแคลเทนเบิร์กบอกแบบนี้บอกว่าเออแคลตว่ามันชัดเจนนะมันเป็นเรื่องปกติเวลาสโมสรต่างๆเขาจ้างโค้ช set piece มา set up ระบบการทุ่มการเตะมุมการฟรีคิกก็แล้วแต่เขาต้องทำให้ทีมตัวเองได้เปรียบสิ่งนี้แหละที่จะต้องให้พีกมลเนี่ยและพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะต้องแก้ไขการไปบล็อกขวางทางผู้รักษาประตูแบบไหนก็ตามต้องเป็นฟรีคิกนะใช่แหละตอนแรกมันจะมีการจับฟาวล์กันมากขึ้นเพราะว่าหลายทีมก็ต้องลุ้นกันวัดใจกับผู้ตัดสินแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยนะถ้าคุณเป่าฟาวล์มากพอเดี๋ยวพวกเขาก็หยุดทำไปเองแหละการใช้แท็กติกการบังผู้รักษาประตูเนี่ยเกิดขึ้นในฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกน้อยมากเพราะอะไรผู้ตัดสินก็เป่าลงโทษทันทีเพราะนั้นทีมรุกมันก็ไม่กล้าทำอ่านั่นคือมาร์คแคลเทนเบิร์กเขาบอกแบบนี้ไม่รู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันส่วนตัวจะมองว่าจริงๆอ่ะไอ้กรอบหกหลาก่อนหน้านี้ที่เรามีความเชื่อว่าเป็นเขตของผู้รักษาประตูเนี่ยนะช่วงหลังพอมันยืดหยุ่นว่าเอ้ยไปโดนตัวได้ไปขวางได้ไปอะไรได้มันก็ได้ลุ้นมากขึ้นในการทำประตูแต่มันก็เป็นการเอาเปรียบผู้รักษาประตูในแง่ของการว่ามีคนมาขวางมาบล็อกบางคนมากอดเอวแล้วก็ปล่อยบางคนมายืนบังข้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เสียสมาธิได้ถ้ามันไม่มากเกินไปจะทำว่าโอเคแต่ถ้ามันเยอะมีการโดนตัวกันมีการ contact กันเป่าฟาวให้มันจะได้จบนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูที่หนึ่งโค้ชที่ ให้สัมภาษณ์พักหลังที่เจว่ามันแปลกๆนะสำหรับอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะกุนซือชาวดัชของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดพูดก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าฤดูกาลที่แล้วที่พวกพี่พรีหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เนี่ยนะเพราะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทำให้หลังจากนั้นเนี่ยทีมมีการเตรียมตัวในแต่ละนัดในแต่ละเกมของพรีเมียร์ลีกมากขึ้นก็เลยคว้าแชมป์ได้เอาดูสินะเหมือนอยากจะทิ้งแชมเปี้ยนลีกหรือไงหรือตกรอบแล้วไม่ได้แชมป์อีกรายการหนึ่งนี่นะอาร์เนอร์สล็อตบอกแบบนี้ว่าสวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าบรรดามิตรรักแฟนเดอะค็อปทุกคนนะครับเนอเนอบอกเลยนะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงให้ขนาดทีมมันใหญ่ขึ้นตอนนี้เราคงทำไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเราใช้เงินไปเยอะแล้วนะครับเนอคนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับเรื่องที่เราอยู่ในรายการหลายรายการนะครับแต่เนอจะบอกแบบนี้ครับเนอฤดูกาลก่อนที่เราเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคือเราเนี่ยนะครับเนอเจอกับเปเชในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเปเชชนะเราได้หลังจากนั้นเราก็เลยมีเวลาเตรียมตัวทั้งสัปดาห์เลยนะครับเนอที่จะลงสนามในแต่ละเกมนะครับเอาเป็นว่าเรารับมือได้ดีมากนะครับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าการหาสมดุลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนอการบาดเจ็บที่เราเพิ่งเจอการพัฒนาการในการเล่นในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับเนอมันยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับแต่เนอมั่นใจครับเนอว่าฤดูกาลนี้เราสามารถคว้าแชมป์บางรายการได้นะครับเนอพ่อจ๋าแม่จ๋า อ่ะอืม ให้สัมภาษณ์แบบแปลกๆแล้วนะสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่เดอะโรคจิตนะจ๊ะเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ออกมาปกป้องทีมของเขานะแล้วก็นักเตะของเขาเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะและตัวเขาเองเนี่ยก็วิจารณ์การตัดสินของผู้ตัดสินในอังกฤษด้วยว่ามาตรฐานมันไม่สม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยมองว่าการตัดสินในเกมเจอกับวูฟนะที่ไม่แจกจุดโทษด้วยอะไรแบบนี้นะแล้วก็พูดถึงการโดนริบประตูในเกมกับนิวคาสเซิลนะแล้วก็จังหวะใบแดงของดิโอโก้เดอะโคดแบ็กคาฟูดาโลที่เจอกันในศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ที่ไปวางใส่โดกูเนี่ยนะก็ไม่ได้ใบแดงอะไรแบบนี้นะจ๊ะเจ้าตัวก็เลยสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออเป๊ปให้ความเคารพกับกรรมการมาตลอดนะที่เป๊ปอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยจะแพ้จะชนะเป๊ปไม่ค่อยคอมเมนต์เรื่องนี้หรอกแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป๊ปตำหนิกรรมการไปกี่ครั้งซีซั่นที่แล้วเป็นซีซั่นที่แย่มากของซิตี้นะเออการทำอะไรแบบนั้นเนี่ยการตัดสินหลายๆครั้งที่มันไม่เข้าข้างเราหรือมันไม่เป็นใจกับเราเนี่ยนะลองไปดูสิเป๊ปไม่เคยว่าเลยผู้ตัดสินนะแต่เป๊ปต้องปกป้องลูกทีมของเป๊ปแล้วก็สโมสรของเป๊ปนะเพราะหลายครั้งเนี่ยมันเกินไปนะแฮนด์บอลกับเกมวูฟนะเป๊ปต้องพูดไหมเพราะมันมีแฮนด์บอลเกมกับพาเลซเชลซีด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป๊ปพูดไปแล้วหลายๆคนไม่พอใจเป๊ปขอโทษแล้วกันแต่เป๊ปจะบอกเลยว่าเป๊ปต้องปกป้องทีมของเป๊ปและลูกทีมของเป๊ปเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆอ่าก็ถือว่ายืดอกนะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาลงที่กูนี่นะอย่าไปว่าทีมอย่าไปว่านักเตะนั่นเองนะจ๊ะสำหรับเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่าอ่ะไปดูหนึ่งคนที่เปิดตัวเรียบร้อยนะเป็นโลโก้แบรนด์โคลพาลเมอร์เดอะหนาวเหน็บนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นท่านี้นะท่าดีใจเขานะแล้วก็เป็นตัว C ไขว้อยู่กับตัว P นั่นเองเฮ้ยออกแบบได้ดีมากนะเป็นท่าใจเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็เป็นชื่อย่อเขาคือ ซี พี ด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก่อนหน้านี้โคพาลเมอร์จะจดทะเบียนการค้านะแต่ว่าถูกอ่า Y ที่ชื่อว่าชาโตพาลเมอร์เนี่ยนะก็ลงทะเบียนแย้งว่าเฮ้ยจดไม่ได้จดปุ๊บเดี๋ยวคนมาเข้าใจผิดสับสนระหว่างโคพาลเมอร์กับชาโตพาลเมอร์ที่เป็น Y ของบอกโดเนี่ยนะจ๊ะก็เลยทำให้อ่านักเตะของฐานะการรักแชมป์โลกเชลซีอย่างโคพาลเมอร์เอางี้หยวนให้แล้วกันจดเครื่องหมายการค้าทุกเรื่องเลยยกเว้นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไวน์นั่นเองก็เลยทำให้เขาเปิดตัวแบรนด์ใหม่ออกมาเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีโลโก้แบรนด์ของตัวเองนะหลังจากปีที่แล้วเนี่ยลามีนเด็กยะลายามาลตัวรุกทีมชาติสเปนของบาร์ซ่าก็เพิ่งเปิดโลโก้ของตัวเองไปนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็มีเยอะแยะ Cr7 ของคริสเตียโนโรนัลโดเนาะ แอล เอ็ม เท็น เลโอเนลเมสซี่เนี่ยนะนะแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์นี่ก็ใช่นะก็มีของพูม่าใช่ไหมส่วนเคลียนท่านประธานเอ็มบัปเป้ก็มี เค เอ็ม เท็น นะก็เป็นรหัสลับของเขากับไนกี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ลูคัสปาเกต้านะจ๊ะแหมก็เป็นกองกลางตัวรุกทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมซึ่งเบื่อลอนดอนเบื่ออังกฤษแล้วอยากจะกลับไปเล่นที่บ้านนะจ๊ะแล้วก็มีฟลาเมงโก้เนี่ยนะทีมดังในบราซิลเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้เวสต์แฮมไปสามสิบห้าล้านปอนด์ตอนนี้เวสต์แฮมก็ตกลงเรียบร้อยนะจ๊ะก็เหลือแค่เงื่อนไขส่วนตัวของลูคัสปาเกต้าที่จะเจรจากับฟลาเมงโก้แล้วก็ย้ายกลับไปเล่นในประเทศบ้านเกิดอีกรอบหนึ่งนะโดยลุยส์เอดูอาโดบัปติสตาประธานฟลาเมงโก้ก็บอกแบบนี้บอกว่าสิ่งที่เราพูดได้คือเราใกล้จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับปาเกต้าแล้วล่ะนั่นมันก็สำคัญมากๆเราติดต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะตอนนี้เราระบุได้ชัดแล้วล่ะว่าเราน่าจะได้ตัวเขาก็เวสต์แฮมรับข้อเสนอเราแล้วก็หวังว่ามันจะจบภายในเร็ววันนะก็ถือว่าน่าจะเรียบร้อยโรงเรียนฟลาเมงโก้นะจ๊ะสำหรับลูคัสปาเกต้าก็จะอำลาเวสต์แฮมนะไปต่อที่อันโตนิโอคอนเต้ปัตโทกุนซือจอมดีเดือดของนาโปลีนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยเจอเดียโก้คอสตานะอดีตกองหน้าทีมชาติสเปนชุด ยู สี่สิบห้า ของเชลซีที่เคยร่วมงานกันหนึ่งฤดูกาลเนี่ยนะออกมาฟาดใส่เลยคอสตาบอกว่าคอนเต้เนี่ยนะเออเป็นกุนซือที่ขี้ยั่วขี้โมโหนะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะของตัวเองสงสัยเวลาอยู่บ้านเนี่ยเมียคงไม่ให้เอาหรือว่าไม่มีเซ็กกับเมียก็เลยเป็นคนที่ขมขื่นแล้วก็เป็นคนที่เครียดอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยคู่นี้เขาเคยร่วมงานกันปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และเชลซีก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้คอนเต้พอได้ข่าวแบบนี้ปั๊บนักข่าวก็ถามเลยรู้สึกยังไงคอนเต้มันก็ฟาดกลับนะมันบอกว่ากูไม่สนนะนะกูไม่คนที่มันจะมาเปลืองพลังงงพลังงานฟังคำพูดของคนนั้นคนนี้หรอกนะกูรู้วงการฟุตบอลเนี่ยทุกคนมันอยากมีแสงบางคนก็ฉลาดบางคนก็โง่นะเพราะนั้นกูไม่เสียเวลามาฟังไอ้เรื่องของคนโง่หรือคนฉลาดพวกนี้หรอกนะพูดอะไรก็พูดไปส่วนดิโก้คอสตาเหรอกูกับมันก็เคยทำงานด้วยกันปีนึงนะเพราะนั้นถ้าพูดเรื่องบอลอ่ะกูพูดได้เอางี้แล้วกันกูบอกตรงว่ากูกับมันอ่ะร่วมงานกันแล้วเราได้แชมป์ลีกแต่ฤดูกาลนั้นอ่ะแม่งอยากย้ายทีมสามครั้งนะและหลังจากที่มันออกจากเชลซีไปแล้วหรือกูออกมาแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะก็แล้วแต่แม่งแล้วกันโอ้โห <laughs> คือพูดบอกว่าเขาจะไม่เปลืองเวลาไปฟังสิ่งที่คนฉลาดหรือคนโง่พูดอ่ะซึ่งให้ตีความแบบนี้คิดว่าใครฉลาดคิดว่าใครโง่ก็ว่ากันไปไปไฟกันเองก็แล้วกันนะจ๊ะอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะจ๊ะล่าสุดก็ประเดิมสนามมาชนะเลบา เลบานอนไป สองศูนย์ ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกนะจ๊ะโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะก็สัมภาษณ์บอกว่าช่วงนี้นะเราก็ต้องปรับตัวไปก่อนแต่ว่าเราอดทนจนคว้าชัยชนะได้นะจ๊ะโดยอีตาหมีเนี่ยแกบอกแบบนี้ว่าเออนัดแรกเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะฮะปกติเลบานอนเขาไม่เล่นกับเราเนี่ยเขาเล่นบอลยาวแต่ว่านักเตะของหมีเนี่ยนะก็มีความอดทนและเราก็เรียนรู้ในการเล่นกับคู่ต่อสู้ที่มีลักษณะแตกต่างกันอยู่แล้วนะ สองศูนย์ เนี่ยถามว่าสกอร์มันเยอะไหมมันสังคังหรือเปล่าก็ไม่อะสิ่งที่สำคัญคือเราไม่เสียประตูแล้วเราคว้าสามแต้มได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับผลงานในนัดนี้อาจจะฝืนๆหน่อยนืดๆหน่อยแต่ชนะได้ก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวนัดต่อไปเนี่ยนะฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับคูเวตนะจ๊ะนัดที่สองนะที่จาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลเวโลโดรมในวันที่ ยี่สิบเก้า นะมกราคมนี้ ห้าโมงเย็นถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube บี จี Sport Channel นะจ๊ะก็รอลุ้นรอเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทยคอบอลคอช้างคอเดียวกัน อ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกันติดตามจะนำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตัวนี้ขอบคุณนะจ๊ะอีเห็นเราทุกคนนะอ้าวเหมือนเดิมเจอได้กันยังอวยพรพวกแกทุกครั้งเลยขอให้เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากๆของพวกแกก็แล้วกันนะเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้มกว้างๆมองคนในกระจกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงเก่งว่ะมึงอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวแย่ๆดีๆยังไงทุกครั้งทุกอย่างมันผ่านไปเสมออยู่กับปัจจุบันให้ดีและทำวันนี้ให้เต็มที่ก็แล้วกันขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วก็มาเจอได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย